วันที่ 2เดือนมกราปี 2565 นะครับ รายการแรกของปีนะครับขอบคุณลูกค้า บ้านดงบังนะครับอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ มารับ หางคาน3นะครับ ไปใส่36แรง เป็นรายการแรกของปีนะครับ รายการแรกแหกมานะครับ ขายถูกๆให้ลูกค้าไปใช้นะครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ วันที่ 2 เดือนมกราคม 2565 นะครับ ท่านใดสนใจสินค้านะครับ โทรได้นะครับ 0831294255 นะครับ ต้องบัวใหญ่โคราชนะครับ และอีกเบอร์นะครับ 0802013156 นะครับ แขกนะครับ ทีมงานโคกหินตั้งนะครับ ขอบคุณครับเดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณครับ